นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ปัญจิเมภิกขเวธัมมา อายุสสากตเมปัญจะ สัปปายการีโหติ สัปปาเยมัตตังชานาติ ปริณตโภชีจะ โหติสีลวาจะ กัลยาณมิตโตจะ อิเมโคภิกขเวปัญจธัมมาอายุสา ติ บัดนี้ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในอายุวัฒนกถา พันธนาธรรมะ ที่ส่งเสริมอายุวัฒนะ เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญราศี ของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้มีศรัทธาได้มาประชุมกันณศาลาการประเรียน วัดราชาธิวาสวิหารยามค่ำในฤดูกาลเข้าพรรษา ประจำปี 2568 นี้ ตามสมควรแก่เวลาสืบไป พระธรรมเทศนากันนี้มีอุเทศที่ได้ยกขึ้นมาแสดงคือธรรมะ เป็นยาอายุวัฒนะ5อย่างตามบาลีอรรถกถา และอัตโนมัตยาธิบายพระศาสดาตรัสว่า ภิกขเว ปัญจธัมมาอายุสา ละ แปลความว่า ภิกษุทั้งหลายธรรมะ5อย่างเหล่านี้ เป็นอายุวัฒนะ5อย่างอะไรบ้าง คือมีความปกติทำความสบายกายสบายใจหนึ่ง รู้ประมาณในความสบายหนึ่ง มีบริโภคปกติ อาหารที่ย่อยง่ายเป็นคุณแก่ร่างกายหนึ่ง เป็นคนมีศีลหนึ่ง มีกัลยาณมิตรหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายทำ5อย่างเหล่านี้แล เป็นอายุวัฒนะดังนี้ 1. ความสบายกายสบายใจ เกิดจากอาหารเป็นที่สบาย เรียกอาหารสปายะหนึ่ง ฤดูหรืออากาศที่สบายเรียกอุตุสปายะหนึ่ง ที่นอนที่นั่งคือที่อยู่อาศัยเป็นที่สบาย เรียกเสนาสนะสปายะหนึ่ง บุคคลเป็นที่สบายเรียกปุคละสปายะหนึ่ง การฟังธรรมะเป็นที่สบายเรียกธรรมัสสวนะสปายะหนึ่ง ความสบายทั้งห้าอย่างนี้ทำให้มีสุขภาพอนามัยทั้งกายและจิต จึงเป็นอายุวัฒนะประการหนึ่ง 2. ในเรื่องความสบายก็ต้องรู้จักประมาณคือความพอดี สิ่งที่ดีทั้งหลายดีอยู่แค่พอดี เกินพอดีหรือต่ำกว่าพอดีก็เสีย พระศาสดาจึงตรัสว่า ความรู้จักประมาณคือความพอดี ย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ รู้อย่างอื่นอย่างอื่นแล้วที่ขาดไม่ได้คือรู้จักความพอดี พึงเห็นตัวอย่างแม่ครัวผู้มีฝีมือปรุงอาหารรสเลิศ รู้อย่างอื่นอย่างอื่นแล้วที่ขาดไม่ได้คือรู้จักความพอดี สบายมากไปทำให้ร่างกายจิตใจอ่อนแอ ขาดความต้านทาน จึงเกิดมีโรคสบายเกินไป ถ้าขาดความสบายหรือได้รับความสบายไม่พอ ทำให้มีโรคไม่สบาย ครั้งหนึ่ง หมอชีวกโกมารภัจเห็นภิกษุทั้งหลาย ฉันภัตตาหารเหลือเฟือ จึงกราบทูลขอพระศาสดา ขอให้จัดสร้างทางเดินจงกรมให้ภิกษุเดินจงกรม และสร้างกระโจมอบตัว ให้เหงื่อออกสำหรับภิกษุทั้งหลาย พระศาสดาจึงอนุมัติตามนั้น และทรงแสดงอานิสงส์ในการเดินจงกรมไว้5อย่างคือ ทนต่อการเดินทางไกล1ทนต่อการทำความเพียร1มีความอาพาธน้อย1สิ่งที่กินดื่มเคี้ยวลิ้มแล้วย่อมถึงการย่อยไปด้วยดี1สมาธิที่ได้ในขณะเดินจงกรมย่อมตั้งอยู่ได้นาน1สำหรับกระโจมที่เรียกว่าเรือนไฟนั้น พระองค์ทรงอนุญาตไว้ เพื่อเป็นที่ย่างกายซึ่งหนาด้วยโทษ เพราะฉันอาหารประณีตตามคำหมอชีวกโกมารภัจกราบทูล เมื่อเข้ากระโจมอบตัวให้เหงื่อออกแล้ว ทำให้เบากายเลือดลมเดินได้สะดวก เนื่องจากการขับถ่ายหรือระบายสิ่งที่ไม่ต้องการออกไปทางผิวหนัง ในบัดนี้เรียกว่าเป็นการป้องกันไขมันอุดตัน และลดไขมันในร่างกายทำให้รู้สึกสบายกายและใจด้วย ในปัจจุบันถ้านึกภาพไม่ออก ก็คงจะเรียกว่าซาวน่าของพระภิกษุสามเณรสมัยนั้น นี้จึงเป็นอายุวัฒนะประการหนึ่ง การบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายเป็นคุณแก่ร่างกาย อาหารชนิดไหนย่อยง่ายย่อยยาก มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์แก่ร่างกาย มีอยู่ในคำแนะนำของแพทย์แล้ว พึงปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์นั้น เหมือนพระศาสดาทรงปฏิบัติตามคำกราบทูลของหมอชีวกโกมารภัจฉนั้น ถึงแม้อาหารเป็นสิ่งที่ดีมีคุณประโยชน์ ก็ดีอยู่แค่พอดี ถ้าเกินหรือต่ำกว่าพอดีก็เสีย ที่นี้เรียกว่าโรคกินอาหารมากเกินไปหรือกินอาหารจุก และโรคขาดอาหารหรือทุโภชนาการ ความรู้ที่ขาดไม่ได้คือความรู้จักพอดี ที่เรียกว่ารู้จักประมาณ เพื่อป้องกันของดีไม่ให้เป็นของเสีย พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย โรคมีสองอย่างเหล่านี้คือโรคทางกาย เรียกว่ากายิกโรคหนึ่ง โรคทางใจ เรียกเจตสิกโรคหนึ่งดังนี้ ความโลภมาก ความโกรธ ความหลง ทำให้ขาดสติ หรือเสียสติสังวรและขันติสังวร จัดเป็นโรคทางใจอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นในโอวาทปาติโมกข์ คำสอนของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตรงกันมีอยู่ข้อหนึ่งในหลายข้อ คือมัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ที่แปลว่า ความเป็นผู้รู้จักประมาณในภัต คืออาหารที่บริโภค อาหารที่ดีป้องกันแก้ไขเยียวยาโรคภัยไข้เจ็บทางกาย ความเป็นผู้รู้จักประมาณคือพอดี ป้องกันแก้ไขเยียวยาโรคทางใจ ส่งเสริมสุขภาพอนามัยให้ดีขึ้น จึงจัดเป็นยาอายุวัฒนะประการหนึ่ง 4. คนมีศีล คำว่าศีลเป็นคำสันสกฤตและบาลี ท่านแปลไว้หลายอย่าง อย่างหนึ่งท่านแปลว่าปกติ ปกติคืออะไร หมายถึงปกติสุขอันเป็นสุขขั้นพื้นฐานของโลก เป็นแกนกลางของโลกที่ยึดไว้เป็นหลัก คนรักษาศีล ศีลก็รักษาคน ถ้าคนทั้งโลกรักษาศีล ศีลก็รักษาคนทั้งโลก คนรักษาศีลทำอย่างไรและได้อะไร คือไม่เบียดเบียนชีวิต ไม่เบียดเบียนทรัพย์สมบัติ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จให้เสียหาย รักษาร่างกายและจิตใจไม่ให้เป็นพิษ อันเกิดจากการเสพของมึนเมาทุกชนิด เมื่อรักษาศีลดังแสดงมา ศีลก็รักษาคนให้มีปกติสุข อันเป็นสุขขั้นพื้นฐานทั่วไป เพราะความเป็นอยู่ปลอดภัยและเวร อย่างนี้เรียกว่าธรรมาธิปไตย คือความชอบธรรมเป็นใหญ่ ถูกใจทุกคนรับรองได้ว่าไม่ผิดใจใคร เพราะแต่ละคนก็ได้ประโยชน์ที่ตนต้องการร่วมกัน จึงเป็นทางสายกลางที่คนในโลกเดินร่วมกันได้ โดยยึดถือความจริงใจเป็นแกนกลาง มันระลึกจึงจะมองเห็นคุณ เหมือนลมหายใจ จะระลึกถึงจึงจะมองเห็นคุณ ไม่ระลึกก็มองไม่เห็น นี้สำหรับฆราวาสผู้ครองเรือนทั่วไป สำหรับบรรพชิต ผู้ออกบวช พระศาสดาทรงแสดงศีลไว้4อย่างเพื่อให้ประพฤติปฏิบัติตามคือ 1. ปาติโมกขสังวรศีล ศีลคือการสำรวมระวังในพระปาติโมกข์227 ข้อ ศีลประเภทนี้ฝ่าฝืนล่วงละเมิดเข้าแล้ว ทำให้บริสุทธิ์ได้ด้วยการทำคืน คือการแสดงเรียกว่าเทศนาสุทธิ 2. อินทรียสังวรศีล ศีลคือความสำรวมระวังอินทรีย์ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ว่าอะไรควรดู ควรฟัง อะไรไม่ควรดู ไม่ควรฟังเป็นต้น ศีลประเภทนี้ฝ่าฝืนล่วงละเมิดเข้าแล้ว ทำให้บริสุทธิ์ได้ด้วยการสังวรระวังต่อไปเรียกว่าสังวรสุทธิ 3. ปัจจยสันนิสิตศีล ศีลคือการพรรณนาปัจจัยสี่ ได้แก่จีวร บิณฑบาต เสนาสนะ คิลานะ เภสัช เมื่อจะบริโภคใช้สอยปัจจัยทั้งสี่อย่างนี้ ต้องพิจารณามุ่งถึงประโยชน์ของสิ่งเหล่านี้เท่านั้น ไม่ได้มุ่งอย่างอื่นนอกเหนือไปกว่านั้น ถ้าฝ่าฝืนล่วงละเมิดขาดการพิจารณา ทำให้บริสุทธิ์ได้ด้วยการพิจารณาต่อไปเรียกว่าปัจจเวกขณสุทธิ 4. อาชีวปาริสุทธิศีล ศีลที่เนื่องด้วยการแสวงหา เพื่ออาชีพอันบริสุทธิ์ไม่แสวงหาในทางที่ไม่ชอบ เช่นหลอกลวงเลี้ยงชีพเป็นต้น ศีลประเภทนี้ฝ่าฝืนล่วงละเมิดเข้าแล้ว ทำให้บริสุทธิ์ได้ด้วยการแสวงหาในทางที่ชอบเรียกว่าปริเยติสุทธิ ความเป็นคนไม่มีศีลหรือทุศีล เป็นภัยต่อสังคมมนุษย์ตลอดถึงสัตว์เดรัจฉานด้วย เป็นภัยต่อชาติพระศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน โดยนัยยะตรงกันข้าม ความเป็นคนดีมีศีลย่อมเป็นคุณประโยชน์ เพราะความเป็นอยู่ปลอดเวรภัยได้ปกติสุข ตนเองก็ไม่เดือดร้อน มีจิตใจแช่มชื่นเบิกบาน ติเตียนตนเองไม่ได้ ผู้รู้ก็ติเตียนไม่ได้ ศีลช่วยให้คนอยู่เย็นเป็นสุข ไม่เป็นเวรภัยต่อกัน เป็นการสร้างสุขภาพพลานามัยทางกายและจิตใจ จึงเป็นอายุวัฒนะประการหนึ่ง 5. เป็นคนมีกัลยาณมิตร คือมิตรที่ดีงาม หมายถึงมิตรแท้สี่จำพวก คือ 1. มิตรมีอุปการะ 2. มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ 3. มิตรแนะประโยชน์ 4. มิตรมีความรักใคร่ มิตรอุปการะมีสี่ลักษณะคือ 1. ป้องกันเพื่อนผู้ประมาทแล้ว 2. ป้องกันทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้ว 3 เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งพำนักได้ 4 เมื่อมีธุระช่วยออกทรัพย์ให้เกินกว่าที่ออกปากขอ มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์มีลักษณะสี่คือ ขยายความลับของตนแก่เพื่อน 2 ปิดความลับของเพื่อนไม่ให้แพร่งพราย 3 ไม่ละทิ้งในยามวิบัติ 4 แม้ชีวิตก็อาจสละแทนได้ มิตรแนะประโยชน์มีลักษณะสี่คือ 1. ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว 2. แนะนำให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ฟังสิ่งที่ไม่เคยฟัง 4. บอกทางสวรรค์ให้ มิตรมีความรักใคร่มีลักษณะสี่คือ 1. ทุกข์ทุกข์ด้วย 2. สุขสุขด้วย 3. โต้เถียงคนที่พูดติเตียนเพื่อน 4. รับรองคนที่พูดสรรเสริญเพื่อน พระอานนทเถระเคยกราบทูลพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กัลยาณมิตรเป็นพรหมจรรย์กึ่งหนึ่ง พระศาสดาตรัสว่าอานนท์ กัลยาณมิตรเป็นพรหมจรรย์ทั้งหมด คบมิตรที่ดีได้รับความสุขความเจริญของชีวิต จึงเป็นอายุวัฒนะประการหนึ่ง ธรรมะทั้งห้าประการคือมีปกติทำความสบายกายสบายใจหนึ่ง รู้ประมาณในความสบายหนึ่ง มีปกติบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายเป็นคุณแก่ร่างกายหนึ่ง เป็นคนมีศีลหนึ่ง มีกัลยาณมิตรหนึ่ง เป็นอายุวัฒนะเหตุเจริญแห่งอายุดังที่ได้แสดงมา เทศนาปริโยสาเน ในอวสานเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขออนุโมทนาแด่ท่านเจ้าภาพกันเทศ ซึ่งมาฟังพระธรรมเทศนาณที่นี้ด้วย ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ช่วงโชติ คุณโยมสุชาดาพันธุเวช และเจ้าภาพน้ำปานะ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.ช่วงโชติ คุณสุธาชาดาพันธุเวช แม่ชีมณีแสงจันทร์โยมมาลีจากโรงเรียนวัดราชาธิวาส และท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้ขึ้นมาสดับพระธรรมเทศนาในเทศกาลเข้าพรรษาในภาคค่ำวันนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยได้อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย ได้มีจิตเลื่อมใส ได้มีใจศรัทธา จงประสบแต่ความสุขความเจริญในพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดายิ่งยิ่งขึ้นไป และได้สมบูรณ์ด้วยอายุวัฒนะทั้ง 5 ประการ เพื่อเป็นสวัสดิมงคลแด่ทุกท่านเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาในอายุวัฒนกถา ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสสะนิจังวุธาปจายโน จตารโรธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง